ทนายแก้วลั่นกลางรายการโหนกระแสขอทำคดีนี้เองก่อนเผยเหตุผลสุดสะเทือนใจแม่ผมก็เสียที่โรงพยาบาลนี้ ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูรายการโหนกระแสวันที่ 29 กรกฎาคมค่ะเป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะคะซึ่งผู้เป็นพ่อมีอาการแน่นหน้าอกก่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งสุดท้ายไม่มีการรักษาบอกว่าไม่ใช่เวลาแถมมีการไล่ผู้ป่วยลงจากเปลคนไข้ด้วยค่ะสุดท้ายต้องมานอนหมดสภาพบนเก้าอี้และยังมีการต่อว่าให้ไปซื้อหน้ากากอนามัยทั้งที่ตอนนั้นคนไข้แทบจะไม่ไหวแล้วสุดท้ายได้ยามา4ตัวก่อนนัดอีกครั้ง 8 โมงเช้ากลับมาบ้านอาเจียนเป็นเลือดไปส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหมอท่านหนึ่งบอกว่าเป็นมะเร็งรักษาไม่ได้แล้วให้ทำใจทั้งที่คนป่วยยังนอนอยู่ตรงนั้นทำให้ใจเสียเป็นอย่างมากจากนั้นได้ส่งตัวไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งหมอบอกว่ามาช้าไปเพราะปอดติดเชื้อรุนแรงอวัยวะภายในเสียหมดแล้วยื้อชีวิตได้อีกวันเดียวก่อนสุดท้ายได้เสียชีวิตลงค่ะงานนี้มีการยืนยันจากทนายแก้วทนายความชื่อดังที่ขออาสาทำคดีนี้ด้วยตนเองนะคะด้วยหนุ่มกรรชัยได้ถามเหตุผลว่าทำไมถึงจะทำเองทนายแก้วตอบชัดๆว่าแม้ผมก็เสียที่โรงพยาบาลนี้เมื่อปี 2534 ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ